สวัสดีครับ
สามบารมี
วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมปีพศ
จากพระเจ้า
2563 นะครับ
ตอนนี้
ก็มานมัสการพระธาตุดอยคำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็น
ใกล้จะหมดแล้ว
ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจนะครับอันนี้เป็นภาพ
ทางวัดพระธาตุดอยคำ จึงได้จัดทำปฏิทิน
ประติมากรรมฝาผนังนะครับซึ่งเป็นทางลง
ปี 2564 ขึ้นมา
จากวัดพระธาตุนะครับ ผมจะถ่ายย้อนขึ้นไปนะครับ
เพื่อให้สาธุชน
พอดีรถเนี่ยก็จะผ่านขึ้นมาด้วยนะครับ
ที่ได้มากราบไหว้บูชา
เพราะว่าเห็นภาพประติมากรรมเนี่ยที่สร้างไว้หรือวาดไว้ใหม่ๆเนี่ยนะครับ
ไปติดฝาบ้าน
สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้สุดเลยนะครับ
ไปอ่าน วันเดือนปี
ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นนะครับ เดินขึ้นนะครับจะเดินสวนกับ
ในปฏิทินนี้ก็มี วันฤกษ์ดีมงคลดี
ทางลงนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ารถเนี่ยกำลังสวนมานะครับ
ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่าน วันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้านเพื่อ บูชา ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ อันนี้กำลังจะเดินลงละนะครับ
ก็ขอเชิญท่าน
เดี๋ยวผมจะเดินลงไปนะครับ
บูชาได้ ปฏิทินปี 2564 ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว
นี่จะถ่ายย้อนเดินลงไปนะครับ จะเดินเร็วนิดนึงจะภาพจะไหวนิดนึงนะครับ
และมีจำนวนจำกัดรีบบูชาด่วนเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
แค่นี้ก่อนนะครับ